ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรนะคะเพิ่นลงพื้นที่ตำบลไผ่อำเภอทรายมูล เพิ่นหิ้วกำลังใจไปฮอดบ้านค่ะ ไปเยี่ยม5ชีวิตกลุ่มเปราะบาง พร้อมสั่งหน่วยงานเร่งดูแลใกล้ชิดค่ะ นายชาญชัยสอนศรีวิชัยผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรนำคณะหัวหน้าส่วนราชการสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดยโสธรสมาชิกแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดยโสธรและก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ไปเยี่ยมไปเยียนนะคะและให้กำลังใจกลุ่มผู้ที่อยู่ในภาวะพึ่งพิง อันนี้ความหมายเพิ่นขยายความก็คือผู้ป่วยติดเตียง ผู้สูงอายุผู้พิการนะคะถึงบ้านในพื้นที่หมู่ที่1และก็หมู่ที่2ตำบลไผ่อำเภอทรายมูล เพื่อตรวจเยี่ยมดูแลความเป็นอยู่ และก็มอบกำลังใจมอบขวัญกำลังใจแบบใกล้ชิดแบบนี้ก็ประกอบไปด้วยนางสายประเสริฐแสง เพิ่นอายุ 73 ปีค่ะ เพิ่นอยู่บ้านโคกสำราญ เพิ่นเป็นผู้พิการทางสายตา มีประวัติป่วยโดยมะเร็งลำไส้นะคะเป็นมะเร็งลำไส้เฮ็ดให้ต้องมีถุงเพิ่นบอกว่าเป็นถุงโคลอสโตนะคะที่หน้าท้อง ต่อมาค่ะนางสำรวยศรีมันตะนะคะอายุ 76 ปี เป็นผู้พิการทางสายตา อยู่ร่วมกับโรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง ต่อมาค่ะนายสยามรัฐเวลุวนารักษ์อายุ 29 ปี เป็นหนุ่มผู้พิการทางกายและก็สติปัญญาจากอุบัติเหตุจราจร เคยผ่าตัดเปิดกระโหลกศีรษะนะคะ รายต่อมาก็คือนางอรพิมศรีมันตาอายุ 66 ปี ซึ่งเป็นผู้พิการอ่อนแรงซีกซ้ายจากภาวะหลอดเลือดสมองตีบ และมีโรคความดันโลหิตสูง เป็นโรคประจำตัวนำแล้วก็ต่อมาค่ะนางสองเวลุวะนาทอดนะคะอายุ 90 ปี ผู้สูงอายุที่มีภาวะพิการทางการเคลื่อนไหวร่วมกับภาวะสมองเสื่อมเพราะเพิ่นอายุหลายแล้วค่ะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรเนี่ยแหละค่ะก็ลงไปถามไทยไปเว้าไปจาถามว่าเป็นจังใดแน่นอสภาพปัญหาในพื้นที่ต้องการความซอยเหลืออย่างเพิ่มเติมบ่ถามทั้งผู้ป่วยและก็ผู้ที่ดูแลนั่นแหละค่ะในครอบครัว นอกจากนี้เพิ่นยังมอบเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็น เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น พร้อมกับเน้นย้ำเจ้าหน้าที่ว่าบ่ให้ถิ่มบ่ให้ปานะคะผู้กลุ่มเหล่านี้ให้เข้าไปดูแลกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ให้บูรณาการการเฮ็ดงานซอยกันเด้อไปการดูแลสุขภาพการฟื้นฟูสภาพร่างกาย การสนับสนุนทางสังคม เป็นไปอย่างต่อเนื่อง เข้าฮอดเข้าถึงทุกครัวเรือน เป็นการตอกย้ำนโยบายการดูแลประชาชน กลุ่มเปราะบาง ให้ได้รับสวัสดิการอย่างทั่วถึงและก็เป็นธรรมนั่นเองค่ะ